พี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวนำยายโจมเด้อจ้า มื้อนี้ยาย นึ่งไก่ น้ำจิ้มกะยั่วๆจ้า บ่เห็นดอกเห็นบ่ น้ำจิ้ม ขาไก่น่องไก่ ไม่ใช่น่องไก่ สะโพกไก่ ตำเครื่องหมัก ข่าตะไคร้ กระเทียมพริกไทย รากผักชี หอม ใบตะไคร้รอง ใบมะกรูดโพะ โพะคือ เอาลงห้องน้ำตะไคร้พี่น้องใบตะไคร้นี่ หอม มื้อนี้ย่าอยากแบบนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำยายเด้อจ้า จะเดินบ้านเดินเฮียนนี่แหละจ้า ทิวทัศน์ดีดีพี่น้องลมก็เย็นช่วยๆ สิหนาวก็บ่หนาวสิร้อนก็บ่ร้อน กำลังมีลมพี่น้อง ภาคอีสานเฮาสิเบิดฝนซะละมั้ง ข้าวสิแก่บ่น้อพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าวบ่น้อผู้หน้าโคกหน้าโน่นพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มยั่วๆจ้า แซ่บเลยพี่น้อง น้ำจิ้มยายก็เฮ็ดเอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ กินท่ามกลางบรรยากาศ นกหนูปูปีก ท่ามกลางสวน สวนและบ้านอยู่นำกัน แซ่บอยู่ดิพี่น้องได้วิวเลย <laughs> วิวผู้เฒ่า มึงยายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ เอากล้องหลังก่อนนะ ตอนไก่ยั่วๆจ้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดชอบบรรยากาศก็มากินนำยายเด้อจ้า ปีใหม่ มากินนำยายก็ได้เด้อ <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย หาไสบ่ได้อีกแล้ว ยายกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส่งท้ายเด้อจ้า ตุ้ย จ้า ได้มีกระดาษอยู่เด้อ <laughs> ถ้ามีเหรอพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า สบายดี